สวัสดีครับผม Jong 1991นะครับผมก็วันนี้ผมก็มาอยู่ ในป่านะครับในห้วยใหญ่ห้วยนึงครับ ซึ่งผมก็เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับเดี๋ยวสักพักก็คงกลับนะครับ ครับแล้ววันนี้ผมก็ มาเดินป่านะครับเดินป่านะครับไม่ได้มานอนป่านะครับ หรือว่าอาจจะนอนก็ได้ครับแต่ว่าต้องหาที่ที่แบบว่า เผื่อนอนแล้วฝนตกอย่างเงี้ยครับ น้ำจะได้ไม่ต้องพัดนะครับถ้าจะนอนใกล้ๆ ห้วยใหญ่อย่างนี้ต้องทำแพดีๆนะครับ เพราะว่าเวลาฝนตกน้ำหลากอะไรอย่างนี้เราก็จะได้โดนลอยแพไปเลยเนี่ยนะครับ ซึ่งสักพักมืดผมก็คงจะ ค่อยๆเดินกลับครับ เพราะว่าผมจะส่องมาให้ดูครับ ว่าป่านี้เป็นยังไงบ้างครับ จะเหมือนป่านั้นหรือเปล่านะครับ ครับแล้วตอนนี้ก็มืดนะครับมืดสนิทนะครับ ซึ่งก็มองอะไรไม่ค่อยเห็นนะครับไม่เห็นเลยนะครับถ้าไม่ส่องไฟ ครับแล้วตอนนี้ก็คงจะได้เวลาเดินกลับนะครับ แล้วก็ถ้ายังไง แล้วก็เดี๋ยวผมก็ค่อยๆส่องให้ดูตอนกลางคืนนะครับตามทางไปนะครับ ครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะค่อยๆถ่ายแล้วก็เดินไปนะครับเดี๋ยวจะหาที่ น้ำเงียบๆนะครับแล้วมีข้อแนะนำ ดีๆนะครับแต่ไม่ว่าไม่ต้องทำตามก็ได้นะครับ สำหรับใครที่ ชอบนอนป่านะครับ หรือว่า ชอบนอน ตามห้วยนะครับ เวลา นอนตามห้วยเวลาน้ำหลากอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะ มีวิธีแนะนำให้ ฟังกันนะครับ นี่ไงนะครับตัวที่ ชอบร้อง ทักนะครับ และอย่างนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีเป็นลำห้วยน้อยๆเข้าไปนะครับ แต่ก็คิดว่าไม่น่าจะเข้าไปนะครับ ครับนี่ก็ใกล้ๆหัวใกล้ๆปลายห้วยหัวห้วยนะครับ ก็เลยน้อยลงนะครับ น้ำ คิดว่าอาจจะ นั่งตรงน้ำไหลๆนี่นะครับ อยู่ตรงนี้ครับ นะครับ ก็ใหญ่พอสมควรนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นกบภูเขาทั่วไปนะครับ ซึ่ง มันก็ อร่อยเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวที่ ร้องๆอยู่นั่นเขา คือกบขี้ยานะครับ ครับและสิ่งที่ผมบอกว่าจะแนะนำนะครับก็แค่ฟังเราคิดนะครับหานะครับมันไม่ต้องทำจริงนะครับ คือว่าถ้าเกิดว่าเราจะนอนป่านอนตามห้วยใหญ่ในฤดู น้ำหลากนะครับเราก็แค่ ทำที่พักเป็นแพนะครับ ไม่ต้องมัดผูกมัดกับพื้นหรือว่าต้นไม้อะไรแน่นหนานะครับ แค่วางนะครับตัดไม้ไผ่เป็นแพนะครับแล้วก็เวลา เกิดว่านอนหลับไปนะครับ ฝนตกนะครับน้ำหลากก็เราก็จะได้โดนลอยแพไปนะครับ ครับผมแค่นี้แหละครับ ยังไงก็ ฝาก ติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงลาไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ